โสดอยู่ ยังโสดอยู่นะครับ
โสดตลอดปีแต่นาลีไม่เคยขาด
อะไรนะ
โสดตลอดปีแต่นาลีไม่เคยขาด
เหรอสหดไหมตอนนี้ยังหดไหม
เอ้ยไม่หดไม่หดเหมือนเดิมเล็กเล็กลงเล็กลง
โอ้เหมือนเดิมโอ้บเล็กเด้อเออใช่ กูไม่กินลาบเลยไว้ย
ไปบ่นี่มาแรงนี่
จะไปใช้กินลาบบ่
เดี๋ยวย่าง
เออเอารอตั้งนานสวัสดีครับ
กึ่มไหมเนี่ย ไม่ได้กึ่มนะ
ยัง ยังไม่ได้กึ่มครับ ไม่ค่อยนี่อะไรอ้าวทำไมมานั่งเนี่ยสั่งลูกชิ้น
ไส้กรอกเอาไหมกินไส้กรอกไหม
กันเอาเลย
เนี่ยลุงดูตามมาช่องเจ็ดเนี่ย
ดูวันฉลองใช่ไหมครับ ครับผม ดูวันดูตะวันฉายใช่ไหมครับ
ลุงลุงก็ดู
อ๋อแต่ก่อนต่อยช่องเจ็ดเขาก็ดูวันฉลองครับผม เป็นไงให้ถามจริงเรื่องเรื่องพูดภาษาใต้ช่วงนี้อะ
ฮะ
ทำไมพูดภาษาใต้ช่วงนี้อะขอถามหน่อยขอถามนิดเดียว
เอาใต้พี่
เออเรื่องภาษาใต้เป็นเพราะอะไรทำไม
น้องผมก็คนใต้หมด ไอ้บ่าวก็อยู่
บาวไหนเดี๋ยวเดี๋ยวบาวไหนอ่า
เออเด็กผมคนใต้เยอะอ่ะจบเด็กผมคนใต้เยอะอ่ะ
เออเด็กคนใต้เยอะเออเออเออมันคาใจ อ๋อมีเด็กคนใต้เยอะอยู่
ไม่เยอะเมื่อก่อนเป็นเป็นอดีตไปแล้ว
ก็มีก็มี อ่าอ่ะพี่แก้วสวัสดีครับพี่แก้วสวัสดีครับครับ
เดี๋ยวดิกรุงเทพไปทางไหนครับพี่
ครับผมพี่ก็
วางมือแล้ววางมือแล้ว
วางมืออ่ะทุกวันนี้ยังยังยังมีเด็กคนใต้ไหมนิดหน่อยๆ
ก็ถามว่ามีไหมก็มันมันก็เคยมีอะไรเงี้ยแต่นี้ไม่มีแล้ว
อ๋อแต่ตอนนี้ก็มี
ก็มีบ้างนิดๆหน่อย
เห็นเขาบอกว่า ไปแถวรามไหมมีไหม
ๆรามไม่เคยไปราม
เหรอ เออ เออ หายข้องใจแล้วอืม
ทำไมใครใครบอกอะไรมาเนี่ย มีสายเหรอ
อืม มีสายมีสายรายงาน ไม่ใช่ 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 ไม่ใช่ที่คนที่อยู่กับ มีคนเห็น
อ๋อ
มีคนเห็น มีคนเห็นแวบๆเขาเลยเขาเลยถามว่าตะวันฉายมีแฟน
อ๋อ
มีแฟนแล้วเหรออะไรเนี่ยไม่ยังไม่มียังโสดอยู่
โสดโสด
ยังโสดอยู่นะครับ
โสดตลอดปีแต่นาลีไม่เคยขาด
อะไรนะ
โสดตลอดปีแต่นาลีไม่เคยขาด
เหรอสรุปว่าสองหมื่นจะให้สักหน่อยไหมเนี่ย
ฮะ
ยืมจริง
ฮะ
ทักมาหาหน่อย
มันได้อยู่แล้วสองหมื่นอ่ะ มันเศษตังค์สำหรับพี่แล้ว โอ้โหนี่จะได้แบบอาจารย์หลอง
เอา
สอง
มาในตะวันแดง ตะวันแดง
สวัสดีครับ
กินลูกชิ้นมาเนี่ย
กินได้เลี้ยงผมเนาะ
บอตะวันฉายสีเรื่อง มาเด้
สั่งเลยพี่เอาเลย
โอ้ดีดีได้นะ
มาเด้ มามาเอาหน่อยลูก
สั่งเลยพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจอดรถก่อนใจเย็นก่อน
มาตอนรถได้แบบไหม อ่ากินได้ลูกโอ้ยตะวันแดง มาเร็วมาเร็วมาเร็วอืม ชอบกินแตงกวาเลยชอบกินเอ่อสตอ มีคนรายงานหมดแหละ มีคนส่งส่งรูปให้ดูด้วย
โอ้ยไม่มีหรอก
อืม
คือไม่มีหลุด
อันนี้ไม้เท่าไหร่
เคยเคยไปนอนคอนโดไหนไหมพักนี้
หลายคน หลายคอนโดผมก็จำไม่ได้หรอกมันเยอะ
เป็นอะไรอ่ะ
เคยเป็นเอาถามจริงไปนอนคอนโดไหนไหมสองสามวันพักหลัง
อันนี้อะไรไก่ใช่ไหม
หมูอ่ะ ไม่มีเลย
ไปนอนที่สองวันสามวันเนี่ย
ไม่มีไม่มีคอนโด
ช่วงนี้มีศุกร์เสาร์อาทิตย์นะ
บ้านบ้าน
ไหนตอนหดไหมตอนนี้ยังหดไหม
เอ้ยไม่หดไม่หดเหมือนเดิมเล็กเล็กลงเล็กลง
โอ้เหมือนเดิมโอ้บเล็กเด้อเออใช้งานบ่อย
มีสองซ้ายด้วยอยู่นี่เนี่ย
จับจับ โอ้ยเนาะรถเสียไปกินเนี่ยนะ เฮ้ยทำไมหน้าเหมือนกันเลยเดี๋ยว มาวันนี้มาเปาะกัน
ไปกัน
หน้าคล้ายกันมากเลยปอเอาเดี๋ยวแคปรูปให้หน่อยนี่เอาเฮ้ยแต่หน้าเหมือนกันจริงๆนะนี่ตะวันตะวันฉายครับ นี่ตะวันตกนะครับ <laughs> โอเคขอบคุณครับกัน เดี๋ยวไว้วันหลังกิน
ไปครับพี่
เฮ้ยเฮ้ย
เอาเอาสั่งไปแล้วใช่ไหม
นี่ไงใครเนี่ย เออดูดิเนี่ยสวัสดีครับยัง
อืม พอกินข้าวกับพี่บอกว่าพี่เอ่อลูกผมโคตรชอบพี่เป็นไอดอล
เอ อ่า
แต่พอลงวิดีโอปุ๊บตะวันฉายไอดอลมึงนี่โอ้ยขี่แมวมึงไง อายิ้มใส่ให้ตะวันฟันเหมือนตะวันฉายเลยอ่ะ
เจ้าเลยแล้วนะพี่เนาะ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยเออเขาชอบยิ้มดีๆให้เห็นฟันด้วยเออเออได้แต่เวลายิ้มเหมือนตะวันฉายเลย
เห็นไหมเห็นยังลูก
ฟังย้ำยิ้มขึ้นตะเอาไปหันย้ำไปพูดน้อยๆนึงเวลายิ้มขึ้นตะวันฉายไปแต่มาเออเขาไม่ใกล้ยิ้มอันนี้ยิ้ม โอ้ยมึงเนี่ยปอ กูไม่กินลาบเลยวะ
ไปบ่นี่มือแรงนี่
ไปใช้กินลาบบ่
เห็นยังเฮ้ย
เออ
เฮ้ย
โตให้ลูกเห็นตะวันฉาย
เฮ้ย ไปดูดิลูกอ่
กัน
FC พี่หลอง
า
พอมันกินกับใครมันก็บอกว่าลูกมันน่ะไอดอลคนนั้นแม่งโคตรแสบเออเอากันเลี้ยงลูกชิ้นมันใช่ไหม
พี่ครับ
อ่ะมึงบอกดิลูกมึงชอบ
ตะวันสายมีมีตะวันสายเป็นไอ้ทันเลย
แม่งโคตรแสบอ่ะกินกับใครก็ว่าไอดอลไปกินกับก้าวหน้าก็บอกว่า
ดูใจไปดอน
ลูกชายชอบก้าวหน้ามาก มึงนี่สุดยอดนะบอกตะวันตกเอ้
เท่าไหร่ครับน้าหมด
ย
เห็นยังเออสวัสดี
เลย พี่หลองไม่เอาครับ
แม่แมว
เอ้ย
พี่ไปกินหมูกระทะอยู่
เอ้ยสวัสดีครับลุงหลองด้วยนี่ลูกเอ้ยสวัสดีครับลุงหลอง
กัน กันมาแนงว่าไปกินหมูกระทะแถวตึกพี่นะอร่อย
ลุงหลอง
ได้พี่
เบิ่งนะนี่
ร้านอร่อยพาพาแฟนไปกินด้วย
ได้
พี่รอง
ไม่มี
อ่าพูดเลยเลยครับ
ร้านวัดดีนะ พี่รองร้านวัดดีนะ
อ่า สวัสดีลูกสวัสดีสวัสดีสวัสดีปู่นะลูก กันไปนะไอ้เส้นตัดใหม่อะตรงตรงสนามบอลอะอร่อยมาก
เออ FC ใครเอ้ยเอ้ยเอ้ย FC ใครพูดดังๆดิ
เส้นตัดใหม่สาธุสี่เก้าครับ ตรงไปแล้วก็เส้นตัดใหม่สี่
อร่อยใช่ไหมพี่
เฮ้ยเอ้ย FC ใครบอกบอกดิ
อร่อยมากแล้วก็ของสดๆมีกุ้งมีหมึก
เอ้ยบอกลุงหลองวันฉลองดิเอ้ย
ไปกินไหม
FC ใคร
เอาดี FC ใคร
เอ้ย FC ใครลูก
พอแม่งเจอหน้าตะวันฉายก็ FC ตะวันฉาย ไปไหนเนี่ยไปคอนโด
เออ
คอนโด
ไม่มีไม่มีซ้อมมวยซ้อมมวยเอาร่างกายแล้ว
รู้หมด
ครับ
ซ้อมมวยนะโอเคเราเจอกันน้องรัก
วางมือแล้วพี่ ครับผม
ไปเจอกันนะน้องที่น่ารักเหมือนเดิมเลย
นี่ตะวันสายไปแล้ว เฮ้ย ไปแล้ว
แจ้งขับรถไปห้องไปค่าย แต่ไปคอนโดรู้หมด ไปคอนโดครับป่วนเอาไปเลยตะวันตก
เออสวัสดีครับบาย
เออ